สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว
สวัสดีค่ะ
Thanyarat ชมภูสารค่ะ
ดิฉันนางสาวพรนภา ผานัดค่ะ ดิฉันนางสาวทิมพรสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวค่ะ
ร้านถิงถิง
อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
บิงซูน้ำขิงบัวลอยนมสดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ เราอยู่ที่
ถิงถิงบิงซูน้ำขิงบัวลอยนมสดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ากันเลยนะคะ
ใหม่ยาสระผมตรา เงาลื่นเหมือนไม่ได้สระมา3 วัน
Oh my god.
พี่คะมีเมนูแนะนำไหมคะ
เป็นแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นคะ เอาแบบเย็นค่ะ แบบเย็นจะเป็นตัวบิงซูค่ะ ก็จะมีเป็นบิงซูจีนแผ่นบิงซูชาไต้หวันค่ะบิงซูชาไทยค่ะ
เอาแบบไหนดี เอา บิงซูชาไทยไหม เอาไหม
ได้ได้
บิงซูชาไทยค่ะ
ได้
แล้วถ้าแบบร้อนนะคะ
แบบร้อนก็จะเป็นบัวลอยนมสดเลยค่ะบัวลอยน้ำขิงค่ะ
งั้นเอา บัวลอยนมสด บัวลอยนมสดหนึ่งที่ค่ะ
จะเป็นแบบร้อนด้านบนเลยมันจะมีทั้งชานมไข่มุกมากก็มีเบอร์ไทยค่ะนมสดคัสตาร์ดลาวาไข่เค็ม นมสดไข่มุกบาบาน่าก็มีนะ เอาแบบนี้ได้
เย็นเยอะจังเลยขอสักหน่อยได้ป่ะ
เออเอาไปสิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีร้านมาแนะนำก็คือร้าน ถิงถิงนะคะ ร้านนี้นะคะ น่ารักน่ารักมากดูดิ น่ารักมากเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเรา พิกัดไว้ใต้เมน
พิกัดไว้ใต้ข้างล่าง
ข้างล่างนะคะถ้าใครสนใจมาร้านน่ารักมากจริงๆค่ะอยากให้มากันมากๆเลยนะคะ
Em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình con tình mình tình tan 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 tình.
Wow.
ตอนนี้เมนูแนะนำ3อย่างมาแล้วนะคะ เมนูแรกนะคะ เป็นบิงซูชานมไข่มุกค่ะ
อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นชานมไข่มุกอาม่าเต้าหวยค่ะ แล้วก็บัวลอยนมสดค่ะ เราจะมาชิมอย่างแรกนะคะ
นี่ค่ะ ยังไม่ถ่ายเหรอ เอาใหม่
我应该开心，怎么感觉有些阴谋？花花的世界，蝴蝶多，你是主角，是主角。对他的爱是不灭火，他熄不灭，熄不灭。花花的世界，蝴蝶多，你是主角，是主角。对他的爱是
อร่อยมากค่ะ มันจะมีรสชานม และชาไทยผสมด้วยกันนะคะ มันจะมี เฉาก๊วย ไข่มุก แล้วก็ เป็นเต้าหู้นมสดค่ะ มาชิมลูกนี้ก่อนนะคะ ร้อนอ่ะ มีไส้ข้างในเป็นไส้งาดำค่ะ ลูกสีเหลืองจะเป็นถั่วเหลืองกันนะคะ อร่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ จะมีความนัวๆของน้ำกะทินะคะ พอกินคู่เข้าไปแล้วก็จะมีความแบบ อร่อยละมุนละมุนค่ะ ถือว่าสุดยอดมากค่ะ
มาลองทานอีกลูกนะคะ
เสีย
อร่อยมากค่ะ มันมีความหนึบๆของ ลูกที่เราทานไปเมื่อกี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ คือเมนู
ชานมไข่มุกอาม่าเต้าหวยเบิร์นไฟค่ะ
ชานม เราลองมาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าถือว่าใช้ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองดูนะคะว่าเพื่อนๆของเราจะชอบเมนูไหนมากที่สุดนะคะ เราจะเรียงเป็น1 2 3นะคะ เมนูแรกนะคะ เมนูที่1 1 2 3บัวลอยค่ะ เมนูที่2นะคะ1 2 3บิงซูค่ะ เมนูที่3นะคะ เมนู1 2 3ชานมค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากกินเหมือนพวกเรานะคะ สามารถมาได้ที่ร้าน
ถิงถิง บิงซู
น้ำขิง
น้ำขิง บัวลอยนมสดค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครอยากมาลองทานก็สามารถมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม
กิ้ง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  บาย